ค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ มาดูกันดีกว่า ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณก่อนเลยไพ่พลังงานของชาวราศีขอโทษนะคะ ผม แต่ผมสั้นดีไหมคะ ชาวราศีพิจิก พลังงานของคุณค่ะ คือไพ่อะไร Knight of Pentacles มันหดหู่ มันเบื่อหน่าย มันน่าเบื่อ มันสภาพแวดล้อมรอบข้างมันน่าเบื่อ น่าเบื่อจนไม่อยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลย นะคะ มาดูกันว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คุณเป็นยังไงกันอีกบ้างคะ Queen of Wands แต่คุณรอความสำเร็จที่คุณทำมาโดยตลอด Six of Pentacles The Strength ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณรอให้ความสำเร็จที่คุณทำมาเพื่อเขาคนนั้น ย้อนกลับมาหาคุณบ้าง คุณรอนะคะ ภาวะของพวกคุณสถานการณ์ตรงจุดนี้ มีอะไรบางอย่างที่คนเก่าทักคุณกลับมา เพราะความดีของคุณก็ด้วยนะ พิจิกนะคะ คนเก่าๆหรือใครเก่าๆหวนคืนกลับมา หรือช่วงนี้มีคนให้ความสนใจกับคุณ คนที่ไม่เคยรู้สึกดีกับคุณก็กลับมารู้สึกดีกับคุณ แล้วก็ Knight of Cups ค่ะ มันเป็นอะไรที่ประหลาดใจในช่วงนี้นะคะ แต่ยังไม่มีอะไรยั่งยืนจีรังยั่งยืน The Tower กับ Queen of Pentacles เห็นไหม เพราะใจคุณยังไม่รับคนต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้ หรือคนเก่าที่จะทักทายมา หรือแม้คนปัจจุบันที่คุณคุยอยู่ ปัญหามันเกิดตลอดเวลา พิจิกคุณเจอปัญหาที่เกิดตลอดเวลาเลยนะคะ กับเกี่ยวกับคนนี้ มีเรื่องต้องแบบให้ทุกข์ใจ มีเรื่องต้องให้แบบเอะใจตลอด เอาทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่เงียบ ทำไมยังไง ทำไมไม่ชัดเจนตลอดเวลาเลย นะคะ จนคุณเริ่มชินและรับมันได้ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ แต่คุณยังคิดว่าคุณยังจะไปต่อ ทั้งที่มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่คลิกกันเลยสักทีเดียวนะคะ ยังมีความรู้สึกอยากให้โอกาส Ace of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญออกมาโอเคนะ คุณเปิดประตูไว้ คุณให้โอกาสเขา แต่คุณให้โอกาสในที่นี้คือความหมายว่าให้โอกาสแต่ประโยชน์ที่เราให้โอกาสนั้นจะต้องได้รับกลับมาด้วย ความสัมพันธ์ที่ต้องเท่าเทียมต้องมา คุณต้องได้แล้วนะคะ คุณจะไม่ได้ให้เป็นฝ่ายเดียวแล้ว ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเป็นยังไงกันบ้าง อีกหนึ่งใบค่ะ โอเค สี่ดาบค่ะ ความสัมพันธ์นี้ชะลอตัวไปแล้ว ชะลอตัวไปแล้ว พักไปแล้ว เงียบไปแล้ว หายไปแล้ว แต่ว่าแค่ชะลอตัวเท่านั้น ยัง เดี๋ยวก็กลับมาคุย เดี๋ยวก็ยังวนเวียนนะคะ หรือวนเวียนหลายรอบแล้วจนเบื่อแล้วหมอนะคะ มาดูกันต่อค่ะ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ Five of Swords เขาทิ้งคุณไม่ได้หรอก เขายังนึกถึงคุณอยู่ เขายังรู้สึกนึกถึงคุณอยู่ค่ะ ขออภัย เขายังนึกถึงคุณอยู่เขาทิ้งคุณไม่ได้หรอก นะคะ แล้วเป็นยังไงกันอีกบ้าง Five of Pentacles 5เหรียญเขายังไปไม่รอดยังไปไหนไม่รอด ยังนึกถึงคุณยังคิดถึงคุณแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ภายในใจของเขาสับสนเห็นปะไพ่ Illumination สองดาบ Two of Swords ออกมา เขายังเลือกไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะเขายังเลือกไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วมันไม่มีอะไรชัดเจนอาจจะมีความรักซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่ Ten of Cups แต่เขามีความสุขถ้าถามถึงเห็นไหมถามถึงสิ่งต่างๆที่คุณเขาที่เขารู้สึกถึงคุณอ่ะมันเป็นไพ่ของความสุข10ถ้วยคุณเติมเต็ม นะคะคุณเติมเต็มให้กับเขา นะคะ พิจิกบางคนความสัมพันธ์นี้มีความสัมพันธ์รักซ้อนนะ บางคนก็เขามีครอบครัวแล้วหรืออะไรบางอย่าง นะคะ แต่เขาแค่มีความรู้สึกว่าตอนนี้ เขารู้สึกว่า คุณยังเป็นความสุขของเขาเขายังไม่ลืมคุณหรอกนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อค่ะ พิจิกคุณคิดถึงแฟนเก่ามากนึกถึงแฟนเก่ามากนึกถึงเขาอยู่เสมอ คุณนึกถึงเขาอยู่เสมอเลยไพ่ Strength และไพ่ The Strength เนี่ยความรู้สึกในใจของคุณ นะคะแต่ตอนนี้คุณเอางานมาเป็นสิ่งที่โฟกัสกับชีวิตของคุณค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะThe Hierophant บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ The World ค่ะ คุณพยายามเอาเหตุและผลของความสัมพันธ์นี้มาเป็นตัวที่ทำเป็นเหตุและผลคุณพยายามเอาเหตุและผลของความสัมพันธ์นี้มาเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวคุณน่ะยังอยู่กับตรงนี้ได้คุณรอเวลาจริง The World คุณกับเขาตอนคุณกับเขายังไงก็ยังจะห่างกันอยู่นะ เพียงแค่คุณรอเวลา รอเวลาเท่านั้น Ten of Wands คุณยังแบกความรู้สึกนี้ไปเรื่อยๆเฮ้ยแต่ไพ่สี่เหรียญมันขึ้นมาว่าคุณอ่ะ ก็ยังเป็นคนรักตัวเองอยู่นะเนี่ยนะคะแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มาบอกคุณคือมันจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างจากเขาเพื่อให้ คุณรู้ว่า เขายังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยเพราะไพ่ The Lover มันขึ้นการมีช้อยบางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะการมีช้อยการยังอยาก เอาคนคนหนึ่งไว้ในชีวิตของเขานะคะ The Moon ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน Knight of Wands Knight of Wands เก้าไม้เท้ากับ Hangman ค่ะ เขายังไม่กลับมาจริงจังหรอกเขายังจะไม่กลับมาจริงจัง เขาแค่จะทำอะไรบางอย่างนะคะฝากเพื่อนฝากใครมาบอกถามหาข่าวข่าวของคุณหรืออะไรเงี้ย นะคะหรือยังวนๆกันอยู่หรือว่า เขาอาจจะไม่คุยอะไรกับคุณโดยตรงแต่อาจจะไปส่อง ไอ้ communication ที่คุณมีกันอยู่อ่ะการสื่อสารอะไรต่างๆนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้พื้นฐานทุกอย่างยังมีคำว่ารักตัวเองอยู่ตัวคุณก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่รักซ้อนหรืออะไรต่างๆนะซ้อน3ซ้อน4อะไรก็แล้วแต่ไพ่ Hierophant มาใบแรกเป็นการบอกว่าคุณกับเขาก็นึกถึงศีลธรรมมากๆเลยในช่วงนี้นะคะว่า อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องและอะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้อาจจะถูกชะลอลงได้อาจจะไกลกันได้นะคะแต่ยังไม่ขาดการติดต่อสื่อสารหรอก นะคะ มันแล้วแต่วิธีของการที่คุณจะได้รับข่าวสารตรงนั้นเขาก็เช่นเดียวกันนะคะบางคนก็ถามไถ่เพื่อนเราเราไปถามไถ่เพื่อนเขาบางทีก็มาส่อง การสื่อสารอะไรต่างๆที่มีกันอยู่ส่องเฟซส่องไลน์ส่อง IG ส่อง Instagram อะไรนู่นนั่นนี่ นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับการงานดีกว่าการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ1ใบ Ten of Cup คุณตอนนี้ การงานของคุณ อะไรก็ตามรีบทำเลยค่ะจับอะไรต้องจับให้ได้เกี่ยวกับงานของคุณค่ะอะไรที่หาเงินได้นิดหน่อยคุณทำเลยได้เงินหมด มันเป็นเงินที่น้อยไม่ได้เข้ามาเยอะ มันเป็นเงินที่ชะลอแต่ว่า เป็น เอาง่ายๆคุณไม่เสียเหงื่อเปล่าๆอ่ะทำงานยังไงก็ได้เงินไม่ได้สูญเปล่าแน่ๆนะคะการเงินของคุณ Magician มันเข้ามาค่อนข้างกระท่อนกระแท่นยังไม่ได้จริงจังอะไรมากเพราะว่าอะไรเงินเข้ามาคุณหางานได้ใช่ไหมเงินเข้ามาแต่ว่ารายจ่ายคุณเพียบเลยนะคะต้องดูให้ดีๆต้องดูให้ดีๆนะดูให้ดีๆนะ จัดสรรอะไรให้ดีมีเงินเข้ามารับจ็อบอะไรได้หลายๆอย่างแต่ว่าการ รายจ่ายยังเข้ามาไม่สมดุลกับรายรับสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันที่คำแนะนำของคนโสด1ใบค่ะ คำแนะนำคนโสด1ใบค่ะ คำแนะนำของคนโสด1ใบ คนโสด1ใบจ้า Transformation ค่ะ คุณรอการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของความสัมพันธ์นี้ให้ balance มันให้ดีค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณอาจจะเคยทุกข์ทรมานมานานกับความเสียใจหรือกำแพงต่างๆที่คุณสร้างขึ้นมาจากความเสียใจหรือประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีของคุณ นะคะไพ่แนะนำว่าให้คุณอย่าเอาอดีตนั้นมาทำร้ายเป็นกำแพงให้คุณไม่ได้ก้าวต่อไปความรักเป็นสิ่งสวยงามช่วงนี้พิจิกอาจจะมองความรักทางด้านลบไพ่ก็เลยอาจจะ คือคุณโฟลว์แหละสบายๆเบื่อๆหน่ายๆแต่ว่ามันเหมือนคุณมีกำแพงให้กับตัวเองหลายชั้นไงไพ่ก็คงจะแนะนำว่าทำอะไรให้สบายๆใจอย่าไปคิดมากอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับมันนะจ๊ะ ทีนี้มาดูกันที่คำแนะนำของ สถานการณ์ไม่ชัดเจนค่ะ The High Priestess The High Priestess จริงๆเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าคุณรู้อยู่แล้วนี่ก็ได้นะ นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ชัดเจนอ่ะมันชัดเจนไม่ได้เพราะคุณยังเป็นตัวเลือกหรือเปล่า ในบางคนค่ะต้องอดทนอย่างเดียวกับเรื่องแบบนี้นะคะ การอดทนมันทำให้มันก็เป็นเหมือนของขวัญอย่างหนึ่งสำหรับคุณนะถามว่าอดทนแล้วของขวัญมันคืออะไรอย่างน้อยคุณเรียนรู้ว่าคุณได้รู้จักความเจ็บปวดมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอดทนกับอะไรได้นานๆแล้วความอดทนเนี้ย มันทำให้เมื่อวันหนึ่งคุณได้เจออุปสรรคหรือปัญหาอื่นๆที่เข้ามา คราวนี้คุณจะชิลแล้วคุณจะไม่เครียดแล้วนะคะไพ่บอกอย่างเดียวว่าอดทนความสัมพันธ์นี้มีรักซ้อนมีอะไรหลายๆอย่างด้วยแหละมันไม่ชัดเจนอะนะคะเขามีตัวเลือกอะไรเยอะ มีโมเมนต์อื่นไหมเนี่ย Ace of Wands ค่ะโอเคไพ่บอกว่าเรื่องการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะช่วงนี้ให้พูดจาภาษาดอกไม้กับเขาแล้วกันแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค flow ไปได้เรื่อยๆ ดูคนมีคู่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะคนมีคู่พิจิกหนึ่งใบ ใบเดียวพอ Finish โอเค the situation will be handled อุ้ย Knight of Pentacles มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง จงมีความสุขกับตัวเองค่ะไพ่ Justice ค่ะบางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุล จงมีความสุขกับตัวเองก่อนนะคะจงทำไพ่ผู้หญิง9เหรียญอ่ะ nine นะคะ Nine of Pentacles เดี๋ยวสถานการณ์นี้จะถูกจัดการของมันเองด้วยสภาวะด้วยสถานการณ์ต่างๆเดี๋ยวกลับมาทะเลาะกันกี่ครั้งยังไงก็เดี๋ยวคืนดีกันแต่เอาเป็นว่า ให้คุณแบบอยู่ใน status ที่ว่าอย่าไปกดดันกันให้มีพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน9เหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักกันชอบกันแต่ว่าให้อิสระให้พื้นที่ต่อกันนะ โอเค ประมาณนี้นะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะโอเค วันนี้แป้งไปแล้วนะคะทุกคนเม้นกันด้วยความสุภาพนะคะเยาวชนดูช่องเรานะจ๊ะ โอเครักษาสุขภาพโชคดีเจอกันปักหน้าสวัสดีค่ะ